ครั้งแรก งานสงกรานต์อุทัยธานีสุดยิ่งใหญ่ระดับ World Class จุดเริ่มต้นของประวัติศาสตร์หน้าใหม่ในประเทศไทยช่วงเทศกาลสงกรานต์กำลังจะเกิดขึ้น เมื่อ P63 Production เตรียมจัด festival GETUPU Thai Water Festival 2025 ความมันแบบไร้ขีดจำกัดกับเวทีแสงสีเสียง production ระดับ World Class ต้อนรับเทศกาลปีใหม่ไทยด้วยการสาดความสนุกใส่กันแบบไม่ยั้งอย่างยิ่งใหญ่เป็นครั้งแรกที่จังหวัดอุทัยธานี โดยคุณเบ้นธนาชัยปั้นงาม หัวเรือใหญ่ผู้จัดงานครั้งนี้กล่าวว่าต้องการจัดงานสงกรานต์ที่จังหวัดอุทัยธานีในปีนี้ เพื่อเป็นการเตรียมยกระดับให้จังหวัดอุทัยธานีก้าวขึ้นเป็นผู้นำด้าน music festival และก้าวสู่การเป็น entertainment hub แห่งใหม่ที่ทั้งประเทศต้องจับตามอง โดยการจัดงานสงกรานต์อย่างยิ่งใหญ่ครั้งแรกในปีนี้ เพื่อเป็นการแสดงถึงความพร้อมในทุกด้าน ทั้งด้าน production สถานที่และสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ รวมถึงเป็นการส่งเสริมรายได้สู่ท้องถิ่นและชุมชนให้แก่จังหวัดอุทัยธานี พร้อมทั้งกระตุ้นเศรษฐกิจในบริเวณแถบจังหวัดรอบๆ ถือเป็นอีกหนึ่งจุดหมายปลายทาง หรือแลนด์มาร์คสำหรับการท่องเที่ยวแห่งใหม่อีกด้วย และความพิเศษของงาน GETUPU Thai Water Festival 2025 ในครั้งนี้ production แสงสีเสียงเลเซอร์จัดเต็มเหมือนยก music festival ระดับโลกมาไว้อุทัยธานี พร้อมกับระบบน้ำที่ทันสมัย เช่น water gun ขนาดใหญ่ที่ติดไว้รอบด้านรวมถึง water jet ที่สามารถให้ผู้เข้าร่วมงานได้เล่นน้ำกันอย่างสนุกสนาน โดยจะมีการปล่อยน้ำทุก 5 นาทีไม่มีตัวแห้งหรือขาดตอนอย่างแน่นอน และความสนุกในครั้งนี้ยังจัดเต็ม line up กองทัพศิลปินฮิปฮอปแนวหน้าของประเทศไทย นำโดยไทเทเนียม ตัวพ่อแห่งวงการฮิปฮอปที่จะพาโยกให้สุดเปียกให้สุดมันแบบไม่มีพัก พ็อกไมเซ็ตอีกหนึ่งศิลปินฮิปฮอปชื่อดังเจ้าของเพลงฮิต วิบวับและก้มต่ำที่ติดหูจนร้องกันทั่วบ้านทั่วเมือง ต่อด้วยทูพีเซาไซศิลปินแรปเปอร์ระดับตำนานที่เคยร่วมงานกับศิลปินตัวท็อปทั้งไทยและต่างประเทศ รวมถึง 3 แรปเปอร์ตัวจี๊ดขวัญใจวัยรุ่น GUNNERXBIGSLPXMIXIE Mix JARVISXMPXGENA เจ้าของเพลงสุดไวรัลที่พร้อมเสิร์ฟความมันแบบไม่หยุด ไม่พักไม่เหนื่อยและ J เครื่องหมายดอลลาร์ RX Name MTX CULTSHOTTAX Lin GOLOXTANBOYMIGUEL ไม่เพียงเท่านี้ยังมีเหล่าดีเจระดับ World Class ชั้นนำแนวหน้าของประเทศไทยนำโดย 22 Bullet BOTCASH Cross T BIZZO DOLLA JAMESJAY Joy LILA LOOKWA MORDAN MYVVALKER NUTTRIX PHATCHA PIXZY Prada RIVIERE โซสมาย TONG Apollo WHATBEN XY มาร่วมเสริมทัพศาสตร์ความมันวันสงกรานต์ปีนี้แบบสุดเดือดตลอดทั้ง 3 วันอีกด้วย ห้ามพลาด มาร่วมสร้างปรากฏการณ์ประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของประเทศไทยไปพร้อมๆกันที่งาน GETUPU Thai Water Festival 2025 ในวันที่ 13-15 เมษายน 2568 ณ หน้าลานร้าน GETUP Bar Restaurant จังหวัดอุทัยธานี สามารถสำรองบัตรเข้างานได้แล้ววันนี้ทาง Line Official @GetUpWaterFest หรือโดยบัตรราคา 399 บาทต่อวันและโต๊ะ VIP ราคา 15,000 บาทต่อวัน ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทาง Facebook Fanpage Get Up U Thai สงกรานต์ Festival เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Get Up Water Festival เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Get Up อุทัยธานี Water Festival เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Get Up Bar เครื่องหมายสี่เหลี่ยม U ไทยธานี IFC เครื่องหมายสี่เหลี่ยมสงกรานต์เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Unseen Thailand เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Amazing Thailand